ใส่ชุดนอนกันสะดุ้ง เวลาเรานอนจะได้ไม่ต้องตกใจ อันนี้คือแบบ ซื้อมาให้เลยนะ
ถึงเวลาเข้านอนแล้วใช่ไหม
ถึงเวลาเข้านอนแบบจริงจังแล้วแบบไม่ตื่นแล้วไม่ต้องตื่นมา ทำอะไรแล้วพ่อแม่ก็จะนอนทำงานกันแล้ว มีคนหนึ่ง
อุ้ยไหนเสร็จแล้วเป็นไงเสร็จแล้วเอาวาง
ไม่ยอมนอน มาตาเธอแล้ว
มาเธอวาวุ่นมาก
เจ้าหญิง วุ่นวาย
แบบเจ้าชายเย็นชา ทุกคนดู
<laughs> มาเลยครับ เธอแล้วจ้ะ โดนล็อกแล้วไม่ต้องมามองตาแข็ง ตาอะไรนะ
แต่คน
ตาข้น ไม่ต้องมามองตาข้นเลย นี่ใส่
มันคืออะไรที่นอนกันไอ้ที่กันสะดุ้ง
ใช่ เป็นที่รัดกันสะดุ้งเวลาเขานอนก็รัดไปเพราะว่าเวลาเหมือนเขาผวาเวลาเขาผวาก็จะแบบ <coughs> เนี่ยเวลาตกใจเราเดินผ่านหรืออะไรอย่างเงี้ย
ลูกตกใจทำไม
เขาก็จะผวา แต่พอใส่อันนี้ไปปุ๊บ มันก็จะล็อกตัวเขาแบบ อารมณ์เหมือนแบบว่ามีคนกอดอยู่หรือไม่ก็อยู่ในท้องอ่ะ
เออ รู้แล้วไม่ชอบเหรอเออ
แต่เนี้ยคือใส่ได้แค่แบบ 0-6 เดือนนะ
อืม
เพราะว่า อาจคือนานๆ มันอาจจะไม่ดีใช่ปะแบบพัฒนาการอะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่หรอกเขาก็ออกแบบมาแล้วให้เด็กใช้กับเด็ก
ใช้ เอาปึ๊บ
อย่าไปรัดแน่นเกิน
ไม่ได้แน่นเลยเนี่ย
ไปวางกับน้องดิลองดู
โอ้โอ้ โอ้ โซรำคาญเจ๊มันปะ โซรำคาญเจ๊ไหม รำคาญเจ๊ไหม
น้องตกใจเนี่ยน้องสะดุ้งอีกแล้ว
<laughs> เนี่ย จริงๆอะต้องสะดุ้งไปแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรลูกโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
โอ้
เออไม่เป็นไร
แกล้งน้อง
แกล้งน้องอ่ะน้องสะดุ้งน้อง เออ
อย่าแกล้งน้องสิ
อยากพูดอะไรพูดออกมา
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เจ้าชายเจ้าหญิงวุ่นวายเจ้าชายอ่ะเย็นชาสุดๆ
โอโมเน่
ไม่ชอบใส่ไง
โอ
เข้าใจ มันการสะดุ้งพ่อปลดล็อกให้หน่อยปอให้มันบางกว่านี้
หนูจะได้แบบนอนหลับลึกๆไงพ่อแบบคลายๆนะ
เออไม่เอาแน่น
คลายให้หน่อย นี่ก็ไม่ได้แน่นนะ นี่หลวมๆเลย
ช่วยกันไหมเนี่ย
อ๋อ
เอ้ย
พ่อแกล้งหนูพ่อแกล้งหนู
อะไร บักเซอร์ตัวน้อยตัวนิดเนี่ยมันเลี้ยงง่ายเกินไงแม่ว่ามันเดินนอนนิ่งเลยเนี่ยไม่เหมือนอีกคน
โอ้ย โอ้ย โอ้ หนูอยากพูดอะไรอ่ะ อันนี้คือหนูไม่ได้ร้องอะหนูอยากพูดอะไร
มันอึดอัดไม่ชอบไม่ชอบ
ดูความรุนแรง ของการดูดของเธอ เนี่ยยิ้มยิ้ม